โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม มาบ้านผมข่าวอีกแล้วโอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นตัวของ นั่นแหละครับอิจิโกะครับผม เรามาดูกันในเรื่องของ ตัวอิจิโกะนะครับว่า อิจิโกะตัวเนี้ยตัว rare ตัวเนี้ยนะครับ ว่าดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลองในโหมด story กันนะครับ มานะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ เกมนี้นะครับผมจะ พยายามไม่เอามาเทียบกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นการรีวิวที่ว่าแบบเออรีวิวที่ตัวละครตัวนี้เลยนะครับ เราจะไม่เอามาเปรียบเทียบกันนะว่าเดกูกับอิจิโกะเนี่ยมันใครมันดีกว่ากันนะครับ เพราะเพราะอะไร เพราะว่ามันมันเป็นการรีวิวตัวแล้วมันไม่ใช่แบบการดีเบตหรือว่าอะไรตัวละครนะครับ มาปึ๊บมาละอิจิโกะเรานะครับ ถือมีดอะไรวะนะ อิโต้ไม่ใช่อิโต้โอ้โหพูดจะเสียนี่อันนี้อะไรบางตอครับผม <laughs> มีดอะไรไม่รู้นะครับ นะมาดูกัน ปึ๊บ โดนหมู่เหมือนกันนะครับ damage อยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับระยะอยู่ที่แปดแล้วก็ cooldown อยู่ที่สี่นะครับถือว่า ไม่เลวเลยนะผมว่าไม่เลวเลยนะมาแล้วนะครับเกมนี้จะเป็นตัวประกอบหัวส้มอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดินตัวเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนอกระดึบกระ <coughs> เฮ้ยไม่ใช่โอ้โดนฟันคอขาดเลยนอนกูไปนี่ครับ อืมเป็นคลื่นดาบที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับว่า ปึ๊บเป็นสีฟ้าผมผมเป็นคนที่ชอบอะไรแบบสีฟ้าหรือสีอะไรที่มันแบบเป็นนีออนอะไรเงี้ยมันแยงตาเหลือเกิน <laughs> มันแบบมันเออมันสีมันสดดีนะครับผมชอบ ป๊าบรอดไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผมโอ้ย หนาลือเดี๋ยวอัพเป็นขั้นต่อไปเลยนะครับมาปึ๊บโอ้เป็นระยะที่ไกลมากๆนะสำหรับสองดาวผมคิดว่าแล้ว damage นะครับเป็นสามสิบสามนะครับ cooldown ลดเหลือสามนะครับผมถือว่าดีเลยนะครับคิดว่าดีมากๆเลยนะครับ ระยะก็ไกลแล้วก็ cooldown เนี่ย ก็ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับสามวิเองที่น่าจะเป็นแบบ หลักๆของตัวนี้เลยก็น่าจะเป็นเรื่องของระยะนะครับเพราะระยะไกลมาก สำหรับสองดาวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าดาวที่เหลือเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าหรือว่าตันแค่นี้ละ โอเคนะครับตอนนี้ เริ่มหลุดมาแล้วครับเป็นบอสเป็นอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะวางเดกุดักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับอิจิโกะเราอยู่ที่สามดาวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ damage นะครับ damage เพิ่มมาที่สี่สิบเก้านะครับแล้วก็ range อยู่ที่สิบห้านะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่เดิมนะครับนั่นก็คือสามนั่นเอง ปึ๊บดูครับดูขึ้นดาบที่เขาฟันไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่เลเวลเอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดาวที่สี่นะครับไปปุ๊บมาแล้วครับโอ้โห damage หกสิบเจ็ดนะครับถือว่าโดดมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับเรื่อง damage นะครับแล้วก็เรื่องของระยะนะครับขึ้นมาอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับผม cooldown อยู่ที่สองนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า นะครับ ฟันเร็วมาก เดี๋ยวเรามาดูขั้นต่อไปนะครับ ว่าจะฟันเป็นหนึ่งวิหรือเปล่า หรือว่าสองวิเหมือนเดิมนะครับ แต่ระยะจะไกลขึ้นหรือว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้ผมตื่นเต้นว่ะ แป๊บหนึ่งก็จะซื้อได้แล้วนะครับ มา เราอัพเป็นห้าดาวเลยนะครับ ปึ๊บ บังไคโอ้เรียบร้อยนะครับ โห ระยะอยู่ที่ยี่สิบนะครับ ระยะอยู่ที่ยี่สิบ damage อยู่ที่แปดสิบสี่นะครับ cooldown อยู่ที่สองวินะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวที่สุดเหมือนกันนะครับ ตัวที่สุดเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของระยะนะครับผม เออ ว่าแบบสิ่งที่ได้เปรียบของตัวนี้เลยก็น่าจะอยู่ที่ระยะนะครับ ระยะของเขาไกลมากๆนะครับผมสำหรับอิจิโกะตัวนี้ครับผมก็อันนี้แค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวางกัน คลิปที่แล้วของเดกูนะครับ ผมลืมวางให้ดูนะว่าเอ่อวางได้มากสุดกี่ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองวางของอิจิโกะกันนะครับ มาดูกันว่าจะวางได้มากสุดกี่ตัวนะครับผมมาสองตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ไปอีกสักตัวหนึ่งไปมาดูกันครับ ตัวที่สี่ปึ๊บวางได้สี่ตัวแล้วนะครับ มาดูตัวที่ห้าครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่มีตังค์ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ตันอยู่ที่สี่ตัวนั่นเองนะครับสำหรับการวางของอิจิโกะนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบโอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ มันเป็นตัวเริ่มต้นที่ไม่แย่ไม่แย่เลยนะครับ สมมติว่าคุณพลาด ศูนย์จุดสอง แล้วมาโดนอิจิโกะเนี่ย แล้วคือไม่ได้ ศูนย์จุดสอง เลยเนี่ย ถือว่าอาจจะเกลืออยู่นะครับ แต่คือไม่เค็มปิดเลยอะไรอย่างนี้ ไม่เป็นโรคไตอยู่นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับอิจิโกะของเรานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน เจอกันครับมาครับ ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับ เรามาสังสรรค์กันหน่อยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะจ๊ะ เดี๋ยวผมขอขายบาคุโกะก่อนไปบาคุโกะเจอกันลูก ขายไปครับเรียบร้อยนะครับ มา เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ สี่พันห้าร้อย สำหรับตู้นี้นะครับ ผมก็ เอ้ย เดี๋ยวรออีกสี่นาทีดีกว่านะครับ รออีกสี่นาทีดีกว่า ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ ตู้นี้ เย็บ เย็บ เย็บมาได้ได้มีไปเต้นสามสิบยังแจ๋วนี่ไงสามสิบยังแจ๋ว โอ้โอ้โอ้ย ตัวข้างตู้ดี ตัวข้างตู้ดีนะครับ มีฟิเซอร์มาด้วยนะครับ ฟิเซอร์แบบเด็กแว้นนะครับ มา เดี๋ยวเราไปกดกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับ เดี๋ยวจะมีคนมายืมอยู่ ไป โอ้โห เคน
Coba dengar.